วันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 7:30 น.พลเรือเอกสมประสงค์ นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระใหม่ ในกิจกรรมบรรพชาอุปสมบทนักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 5 โดยมีนางศิริรัตน์ นิลสมัย นายกสมาคมภริยาทหารเรือ คณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือ สมาคมภริยาทหารเรือ หัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล พลเรือโทชาติชาย ทองสะอาด ผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรือ และนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของโรงเรียนนายเรือ ร่วมในพิธี ณ ลานหน้าตึกกองบัญชาการกองทัพเรือ พื้นที่วังนันทอุทยาน เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าว ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด สำหรับการจัดกิจกรรมบรรพชาอุปสมบทก่อนสำเร็จการศึกษาของนักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2564 จัดขึ้นเพื่อน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนเพื่อให้นักเรียนนายเรือได้ศึกษาและปฏิบัติธรรม ซึ่งจะเป็นการพัฒนาด้านศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรม ก่อนสำเร็จการศึกษาเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรของกองทัพเรือ โดยกำหนดการจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 8 ถึง 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร รวมระยะเวลา 15 วัน ซึ่งมีนักเรียนนายเรือเข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทจำนวน 70 นาย